สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะ ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านไร่ไออรุณนะคะ ที่กะเปอร์ค่ะ วันนี้นะคะเรามากับคุณป้าสองท่านแล้วก็อาแปะนะคะ สวัสดีค่ะ
อาแปะ
ป้าจินป้าตุ๊กตาแล้วก็อาแปะเบงนะคะ
พาอาแปะมาเที่ยวนะ มาเลย ที่นี่บ้านไร่อรุณเชิญเลย
ใช่ค่ะ <laughs> เชิญเลยค่ะ คุณผู้ชม อันนี้เด้อลงในกุ้มลูกค้านะเนี่ย ทางเข้าค่ะ อุ้ยทางเข้าสวยป้าจิน บ้านไร่ไออรุณที่กะเปอร์นะคะ อำเภอกะเปอร์จังหวัดระนองค่ะ ว้าว เข้ามาด้านในแล้วนะคะ คุณผู้ชม
เดินระวังนิด
เขาก็จะมี
อะไร
36.2ค่ะ
วัดได้เลยค่ะ
ขออนุญาตนะคะ
ค่ะ
37.0ค่ะ
ฐานได้นะคะ
ผ่านได้ค่ะ ล้างมือฆ่าเชื้อด้านในก่อนนะ
ล้างมือฆ่าเชื้อด้านในด้วยนะคะ
เอาลงมาทางนี้ หรือเราจะขึ้น
ไม่ล้างได้ไหมอะน้อง
หรือเราจะลงไปข้างล่างก่อนไหม เออลงไปก่อนนะ
บรรยากาศนะคะ นี่ก็จะมีออกร้านด้วยนะคะ เป็นขนมโบราณที่เคยทานตั้งแต่เด็กๆอะค่ะ อันนี้จะเป็น เดี๋ยวหมวยจะ ตามแปะเบงป้าตุ๊กตาป้าจินไปนะคะ ต้องระวังเวลาลงบันไดนะคะ คุณผู้ชมจะพลีดได้นะคะ เราอาจจะมี
เนี่ย
คะว้าวสวยจังเลย โอ้ยมันตะไคร่
ตื่นเต้นตื่นเต้น
ตื่นเต้นมากเลยค่ะ
อันนี้เอแน่มาถ่าย เที่ยวมาดูน้ำตกค่ะ
อุ้ยน้ำตกน้ำตกที่นี่ที่ไหนคะ
อันนี้เป็นโซนด้านล่างมุมน้ำตกนะคะ แล้วก็ เป็น
เดี๋ยวดูน้ำตกนะ
ลองไปยืนได้เลยลองไปยืนได้
ป้าจินเดี๋ยวลองไปถ่ายน้ำตก พี่ถ่ายไหมคะว่าจินน้ำตก แต่ว่าจะลื่นไหม
มา โอ้ โหพุ่งตกอ่ะ เนี่ยบันไดลงมาด้านนี้เป็นยังไงนี่ ฝนตกค่ะ
โอ้ยหนูใส่ถุงเท้าด้วย
ทุกวันฝนตก ลงมาได้จะได้เห็นบรรยากาศเนี่ยน้ำตกเห็นไหม
น้ำตกป้าจินลองไปยืนตรงนี้คะ
น้ำตก
แต่ว่านี่เป็นวิดีโอ เราก็จะมา present ตรงนี้อยู่ที่น้ำตกนะคะ คุณผู้ชมคะ
น้ำตกฝนตกด้วย
เดี๋ยวเป็นวิดีโอเดี๋ยวถ่ายรูป เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะไปที่ภาพนิ่งกันนะคะปึ้ง